สวัสดีครับม้วนนี้ก็เป็นม้วนที่สี่นะครับ ของเรื่องการเปรียบเทียบ พระวินัยในพระไตรปิฎก กับ หลักกฎหมายในประมวลกฎหมายอาญา โดยก็ผมได้นำเรื่องของพระวินัยเป็นตัวตั้งในการอธิบาย แล้วก็จะนำประมวลกฎหมายอาญาหลักในประมวลกฎหมายอาญาเข้ามาอธิบายเทียบเคียงนะครับ ม้วนนี้เป็นม้วนที่สี่ม้วนที่หนึ่งได้กล่าวถึงเรื่องของปาราชิกที่เกี่ยวกับเรื่องของ การเสพเมถุนแม้นม้วนที่สองได้พูดถึงเรื่องของปาราชิกที่เกี่ยวกับการลักทรัพย์ของภิกษุนะครับแล้วม้วนที่สามก็พูดถึงเรื่องของ อ่าการฆ่ามนุษย์นะครับการฆ่าคนที่เป็นอาบัติปาราชิกข้อที่สามวันนี้เป็นอาบัติปาราชิกข้อที่สี่เรื่องการอวดอุตริมนุสธรรม ก็เริ่มอย่างนี้ครับในสมัยครั้งพุทธกาลนั้น มีภิกษุอยู่เมืองหนึ่งครับ ก็มีภิกษุอยู่เป็นจำนวนมากปรากฏว่าเกิดปัญหาข้าวยากหมากแพง ประชาชนขาดแคลนอาหารเมื่อประชาชนขาดแคลนอาหารภิกษุก็เลยขาดอาหารบิณฑบาต ภิกษุกลุ่มหนึ่งก็เลยวางแผนออกอุบายกล่าวอ้างว่าพระรูปนั้นที่อยู่ด้วยสำเร็จเป็นพระอรหันต์พระรูปนี้ <coughs> สำเร็จธรรมชั้นสูงนะครับ ก็ยังมาซึ่งความศรัทธาของประชาชนประชาชนศรัทธาแล้วก็จะนำของมาบิณฑบาตมาถวายให้ภิกษุกลุ่มนี้ได้ฉันภิกษุกลุ่มนี้จึงมีอาหารการกินบริโภคบริบูรณ์สมบูรณ์นะครับจึงเกิดทำให้ร่างกายผ่องใส ครั้นเมื่อพระพุทธองค์เรียกประชุมสงฆ์ภิกษุเมืองนี้ก็เดินทางไปประชุมนะไปพบพระพุทธองค์พระพุทธองค์แลเห็นว่าภิกษุกลุ่มหนึ่ง มีร่างกายผอมโซอีกกลุ่มหนึ่งก็มีลักษณะท่าทางสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ร่างกายสมบูรณ์ทั้งท่านที่มาจากเมืองเดียวกันจึงได้ถาม ก็จึงได้ทราบความว่าภิกษุกลุ่มที่มีร่างกายสมบูรณ์นั้นได้มีการอวดนะครับกล่าวอ้างหลอกลวงให้ประชาชนหลงเชื่อว่าภิกษุกลุ่มของตัวเองนั้นเป็นมีผู้บรรลุเป็นพระอรหันต์ พระพุทธองค์ทราบเช่นนั้นก็เลยเห็นว่าเป็นการออกอุบายไปหลอกลวงชาวบ้านเขา ให้ได้มาซึ่งลาภสักการะ นะครับจึงได้ออกบัญญัตินะครับห้ามภิกษุอวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีอยู่ในตนนะครับนะฮะ ให้กับประชาชนหลอกเขาหลอกเขานะครับหลอกเขา ไม่ได้นะครับถ้าภิกษุใดกระทำนะภิกษุนั้นจะต้องอาบัติปาราชิกก็ต้องขาดจากการเป็นภิกษุนะครับ โดยพระองค์ไม่ได้ตัดเอาไว้นะครับไม่ได้กำหนดเอาไว้นะครับว่า เจตนารมณ์ในการหลอกนั้นเพื่อยังมาซึ่งลาภสักการะ ไม่จำเป็นนะครับเพียงแต่กล่าวอ้างขึ้นมาลอยๆก็ถือว่า ก็ก็เป็นนะครับก็เป็นก็เป็นเรื่องการอวดอุตริ ผิดนะครับ ผิดแล้วนะครับแล้วเรื่องการที่พระพุทธองค์นั้นได้ ทรงบัญญัติสิกขาบทข้อนี้เป็นข้อที่สี่เรื่องปาราชิกข้อสี่นั้นก็มีหลักการวิธีการดำเนินการเช่นเดียวกับการบัญญัติพระวินัยในข้อก่อนๆที่ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับ คราวนี้มาดูต่อครับว่า <coughs> การกล่าวอวดอุตริมนุสธรรมนั้น อะไรล่ะครับที่เรื่องการกล่าวอวดเรื่องนั้นถ้ากล่าวอวดในเรื่องดังต่อไปนี้ที่ผมจะอ่านจากพระไตรปิฎกก็คือ ที่ชื่อว่าอุตริมนุสธรรมนั้นก็ได้แก่ฌานวิโมกข์สมาธิสมาบัติญาณทัศนะ มัคคภาวนา การทำผลให้แจ้งการสละกิเลสภาวะที่จิตปลอดจากกิเลสถ้ากล่าวอ้างเป็นอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการอ่างกล่าวอ้างอวดอุตริมนุสยธรรมนะครับที่มีอยู่ ซึ่งความความจริงไม่มีแต่ถ้าพระองค์ใดมีมีอยู่จริงนะครับคือทำบางบางทำชั้นสูงที่กล่าวมานี้นะครับ บางบางตัวนะครับบางลักษณะนั้นก็ไม่ได้เรื่องของการนิพพานโดยแท้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นนิพพานโดยแท้แล้วก็จะไม่มีการกล่าวอวดอ้างแต่อย่างใดเพราะว่าเป็นพระอรหันต์ไปแล้วนะครับตอนนี้บางธรรมบางอย่างนั้นต่ำกว่าพระอรหันต์แต่ก็ถือเป็นธรรมชั้นสูงการกล่าวดังนั้นจึงมีการกล่าวอวดอ้างขึ้นมานะครับ อวดขึ้นมาเฉยๆนะครับไม่ต้องหวังลาภสักการะก็อาบัติแล้วนะครับ <coughs> คราวนี้มาตูดูครับคำว่าฌานคืออะไรนะครับ ฌานะนะครับก็มาจากชาปนะโทษครับฌานะก็มีคำเสริมขึ้นมาให้เข้าใจง่ายๆคือชาปนกิจศพ ถ้าชาปนกิจศพก็คือการเผาศพเอาไฟมาเผาและชานะนี่ก็คือ คือการทำลายนะครับ ชานะคือการทำลายการเผาเผาอะไรครับเผากิเลส เผากิเลสได้มากไหมถ้าเผากิเลสได้มาก กิเลสละเอียดอ่อนถูกเผาไปได้ก็เรียกว่าได้ฌานสี่คือจตุตฌานถ้าเผากิเลสได้ระดับที่เป็นฌานสามก็คือยังเผาน้อยกว่าฌานสี่หน่อยก็ได้ฌานสามคือตติยฌานก็หมายความว่าถ้าเราเผากิเลสได้บางตัวนะครับนะที่ยังเป็นกิเลสหยาบๆอยู่เขาเรียกว่าได้ฌานหนึ่งปฐมฌานถ้าละเอียดขึ้นไปก็ได้ฌานสองทุติยฌานและถ้าได้สูงขึ้นไปก็ตติยฌานและสี่คือจตุรฌาน ในเรื่องของพระธรรมนั้นจะอธิบายไว้อย่างละเอียดนะครับในส่วนว่าปฐมฌานคืออะไรมีลักษณะอย่างไรปรากฏการณ์อย่างไรอย่างนี้นะครับก็คงจะไม่อธิบายตรงนี้นะครับเพราะผมเองก็ยังไม่ได้บรรลุธรรมตรงนั้นเพียงแต่พูดถึงในเรื่องของลำดับเหตุการณ์เป็นอย่างไรนะครับนี่ก็คือกล่าวอ้างอวดว่าตนมีฌาน ถ้าไม่มีกล่าวอ้างก็เป็นปาราชิกแต่ถ้ามีจริงแล้วกล่าวอวดออกมาอันนี้ก็จะไม่เป็นปาราชิกครับจะเป็นอาบัติที่ต่ำกว่าปาราชิกนะครับ ต่อมาครับถ้าถ้ากล่าวอ้างว่าตัวเองได้วิโมกข์เนี่ยวิโมกข์คืออะไร วิโมกข์ก็คือการหลุดพ้น มันจะวิโมกข์จะมีสามอย่างนะครับก็คือหลุดพ้นจากอนัตตาพิจารณาอนัตตาคือความไม่ ไม่เป็นของเราเราบังคับอะไรไม่ได้ มันเป็นไปตามเหตุตามผล เราต้องแก่เราต้องตายเรียกว่ามันเป็นอนัตตามันไม่ใช่ของเราบังคับมันไม่ได้นะครับมันเป็นของเราอันนี้ครับถ้าเห็นเกิดจากความหลุดพ้นเพราะเห็นอย่างนี้แล้วเขาเรียกว่าสุญญตวิโมกข์นะครับต่อไปวิโมกข์อีกตัวหนึ่งก็คืออนิมิตตวิโมกข์ก็คือวิโมกข์ที่ หลุดพ้นด้วยการพิจารณาตัวอนิจจังมือไม่เที่ยงแท้แน่นอนนะครับไม่มีตัวตนที่แท้จริงนะครับ ต่อไปก็เป็นอัปปนิหิตวิโมกข์ก็คือความหลุดพ้นที่ดูจาก ทุกข์เป็นหลักทุกข์นี่คือภาวะที่ทนอยู่อย่างนั้นไม่ได้ นะครับไม่ใช่ทุกข์ว่าทุกข์ร้อนใจอันนี้ไม่ใช่นะคนละตัวกันนะครับ ต่อไปสมาธิก็เช่นเดียวกันครับได้สมาธิจิต เป็นหนึ่งนะครับโดยอาศัยอะไรโดยอาศัยจากการพิจารณาอนัตตาอนิจจังทุกขังอนัตตานะครับก็เป็นสมาธิแน่นอนครับสมาธินั้นยังคงต่ำกว่าวิโมกข์นะครับต่อเป็นสมาบัตินะครับแล้วก็ต่อเป็นญาณ ญาณคือญาณคือ สิ่งที่พาเราไปนะครับพาเราไปที่เราพาไปสู่อะไรพาไปสู่ธรรมชั้นสูงขึ้นไปนะครับ หรือถ้าบอกตัวเองหรืออธิบายว่าตัวเองสำเร็จในเรื่องของมรรคภาวนา มรรคภาวนาก็คือภาวนาคือทำให้มากขึ้น มรรคภาวนาคือทำหนทางให้มากขึ้น ก็ได้แก่สติปัฏฐานสี่ ก็ได้แก่กายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาและธรรมานุปัสสนา และก็เป็นเรื่องของสัมปมัทธานสัมปสัมมัปปทานประหารประธานสี่ก็คือการกำจัด การกำจัดด้วยการสังวรระวังการโดยกำจัดโดยการทำให้มากขึ้นอันนี้ก็เป็นศัพท์เฉพาะนะครับต่อไปเป็นอิทธิบาทสี่คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาและอินทรีย์ห้าพละห้าอันนี้เป็นลักษณะของนามเป็นธรรมโดยแท้นะครับต่อไปเป็นโพชฌงค์เจ็ด คือธรรมองค์รวมของธรรมหรือหมวดธรรมที่ประกอบด้วยเจ็ดอย่างอันเป็นธรรมแห่งการตรัสรู้หรือเป็นธรรมสำหรับนักเรียนนะครับ นะฮะรายละเอียดคงยังไม่กล่าวนะครับแล้วก็มรรคแปดนะครับมรรคแปดก็มีอะไรครับมีดำริชอบเห็นชอบเนี่ยพวกนี้จะขึ้นด้วยปัญญาก่อนนะครับเลี้ยงเลี้ยงชีพชอบอะไรพวกนี้ก็จะขึ้นด้วยลักษณะของศีลนะครับก็คงไปดูในรายละเอียดซึ่งมีโอกาสจะได้พูดต่อไปนะครับ แล้วต่อมาก็คือ ทำให้แจ้งคือ ทำให้แจ้งทำให้แจ้งก็คือ ได้ได้ได้ผลนะครับเป็นระดับของ โสดาบันนะครับสกนาคามีอนาคามีและอรหันต์นะครับท่านลองสังเกตดูที่เศียรพระพุทธรูปที่จะมีเป็นแหลมๆขึ้นไปนะครับก็จะมีคล้ายๆใบประกาศสี่ใบห่อแล้วแหลมขึ้นไปที่เรียกว่าเกศพระนั่นนะครับ อ่าตรงนั้นนะครับ ก็จะประกอบด้วย ทางซ้ายทางขวาจะเหมือนกัน นะก็ประกอบด้วยมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง อนพเกตมรรคสี่ก็คืออะไรครับทางแห่งการที่จะทำให้เกิดเป็นโสดาบันสกนาคามีอนาคามีและอรหันต์ ผลสี่ก็คือผลของการเกิดโสดาบันสกนาคามีอนาคามีและอรหันต์ก็มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งอันนี้ถือว่าเป็นบุรุษนะครับหรือเป็นสถานการณ์ของ ลำดับนะครับของการปฏิบัติธรรม โสดาบันนั้น <coughs> ก็ไม่ยากครับดูดูแล้วก็ไม่ยากในพระไตรปิฎกเขียนไว้ว่าคุณสมบัติของผู้ที่บรรลุโสดาบันมีอะไรบ้างก็คือหนึ่งมีศีลสมบูรณ์ศีลเท่านั้นนะครับยังไม่พูดถึงธรรมศีลก็คือศีลห้าศีลห้านะครับยังไม่ได้พูดถึงธรรมนะครับศีลห้าสมบูรณ์และเชื่อมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็เชื่อมั่นในความดีนะครับเพราะฉะนั้นแม้แต่ในศาสนาอื่นนะครับ ถ้าปฏิบัติตามศีลห้าก็คงจะไม่ต้องศีลห้าตรงๆนะครับคือตามข้อห้ามของแต่ละศาสนานั้นก็คล้ายๆศีลห้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็เชื่อมั่นในพระผู้เป็นเจ้า ในสายตาของพุทธศาสนาท่านผู้นั้นถึงแม้จะนับถือศาสนาอื่นในสายตาก็คือพระ โสดาบัน เหมาะสม ที่จะเคารพกราบไหว้ ในความจริงนะผมเป็นชาวพุทธนะครับถ้ามีผู้ที่นับถือศาสนาอื่นมีลักษณะอย่างที่ผมได้กล่าวมานี้นะครับ <coughs> ก็ถือได้ว่าเป็นผู้ที่บรรลุธรรมแล้วในศาสนาพุทธถึงแม้จะนับถือศาสนาต่างกันแต่คุณสมบัตินั้นตรงกันอันนี้ก็เป็นเรื่องของหนึ่งเดียวกันนะครับ <coughs> คราวนี้ดูต่อไปครับ <coughs> การกล่าวหลอกลวงนั้นนะครับก็จะมี เรื่องที่ อธิบายถึงวิธีการกล่าวอยู่หลายหลายหลายอย่างซึ่งผมก็คงจะข้ามไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการกล่าวนั้นต้องมีเจตนากล่าวโอ้อวดนะครับ <coughs> ถ้าเป็นการกล่าวโทษครับ <coughs> ที่ไม่ใช่การโอ้อวดมันก็ไม่ผิดในเรื่องนี้นะครับอย่างเช่นบอกว่าสามารถไปคุยกับพระอินทร์ได้การคุยกับพระอินทร์ได้นั้นแปลความหมายได้นะครับว่าเป็นมีตาทิพย์หูทิพย์ นะครับตาทิพย์หูทิพย์นั้นถ้าฟังไปแล้ว <coughs> คนบอกเออจะมีจริงไหมแต่จริงๆแล้วทุกวันนี้ก็พอใช้ได้นะครับเช่นเรามี โทรศัพท์ข้ามทวีปข้ามโลกกันมาสามารถจะส่งภาพเข้ามาได้ <coughs> ท่านบอกว่าโอ้นั่นเป็นเครื่องเทคโนโลยีแต่เทคโนโลยีนั้นเป็นคนที่เรื่องที่คนทำขึ้นมานะครับซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะมีมากกว่านั้นนะครับมีมากกว่านั้นก็ได้นะครับ <coughs> เขาบอกว่าสมัยก่อนคนเหาะเหินเดินอากาศได้นะครับสมัยนี้ก็ได้นะครับขึ้นเครื่องบิน และต่อไปในภายภาคหน้าก็อาจจะไม่ต้องมีเครื่องบินแล้วครับเพียงแต่มีอะไรสักอย่างหนึ่งมาติดกับตัวเราแล้วก็ลอยขึ้นไปได้ <coughs> นะครับพุ่งขึ้นไปได้นะครับและยังมีอะไรหลายอย่างที่วิทยาศาสตร์เรายังค้นพบไม่เห็นเขาค้นยังค้นพบไม่ได้นะครับนะครับแต่ พุทธศาสนาได้พูดเอาไว้แล้วและสิ่งที่เราค้นพบในปัจจุบันนี้ก็พุทธศาสนาก็ได้พูดเอาไว้แล้วเหมือนกันในเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีที่แล้วมานะครับ <coughs> ตอนนี้คำพูดบางคำพูดนั้นเนี่ยนะครับ <coughs> มันแปลไม่ได้หรอกครับว่าอวดนะครับ เช่นบอกว่าการบำเพ็ญ สมาธิแล้วจะทำให้ พ้นจากความทุกข์อะไรพวกนี้นะครับ มันมันไม่ชัดเจนนะครับ มันก็ถือว่าไม่เป็นการหลอกนะครับ ไม่เป็นการโอ้อวดนะครับ ต่อมาครับ บางครั้งก็ไปโอ้อวดในที่ลับ คือในที่นั้นนะไม่มีใครอยู่ในป่านะครับ แล้วก็กล่าวอวดออกมาเลยนะครับ ว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ สำเร็จธรรมชั้นนั้นชั้นนี้นะครับ โดยไม่เจตนาที่จะให้ใครได้ยิน ไม่ได้อวดให้ใครฟัง เพราะไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ถามว่าเป็นอาบัติปาราชิกไหม ก็ไม่ ไม่เป็นอาบัติปาราชิก แต่เป็นอาบัติระดับทุกกฎนะครับ คล้ายๆต้องมีองค์ประกอบนะครับ หรืออาจจะกล่าวว่าภิกษุอาจจะกล่าวว่าอุบาสกภิกษุรูปที่ท่านบำรุงด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะคิลานปัจจัยอยู่นั้นเป็นพระอรหันต์ นะครับ พูดอย่างนี้เนี่ยนะครับคือไปกล่าวว่าคนอื่นเป็นพระอรหันต์ นะอันนี้ก็ไม่เป็นอาบัติปาราชิกนะครับคนที่กล่าว เป็นอาบัติต่ำกว่าปาราชิกคือถุลใจ เพราะฉะนั้นคำว่าโอ้อวดคือต้องโอ้อวดว่าตนเองมีแต่ไปบอกคนอื่นเขามีเนี่ย ไปโอ้อวดแทนคนอื่นเนี่ยไม่เป็นอาบัติชั้นขั้นปาราชิกแต่เป็นอาบัติท่านถุลใจคือเป็นอาบัติที่รองลงไปจากปาราชิกนะครับมิได้หมายความว่าไม่เป็นอาบัติอะไรเลยไม่ใช่เป็นอาบัติอยู่นะครับ หรือคำพูดที่ว่าท่านทั้งหลายผมไม่กลัวตาย คำพูดแบบนี้บางครั้งอาจจะแปลความหมายได้ว่าได้ว่าบรรลุธรรมแล้วไม่กลัวตายนะครับ แต่ในการแปลความหมายนั้นก็คงไม่แปลเลยเถิดไปนะครับให้เป็นผลร้ายของภิกษุผู้กล่าวในพระไตรปิฎกก็บอกว่า ถ้าภิกษุพูดว่าท่านทั้งหลายกับผมไม่กลัวตายอันนี้ยังไม่ถือว่าเป็นการโอ้อวดนะครับหรือพูดว่าท่านทั้งหลายผู้ประกอบถูกต้องสามารถมีธรรมได้ก็เป็นเรื่องการสั่งสอนธรรมดาพูดธรรมดาพูดไปแล้วก็ไม่ได้สื่อความหมายว่าผู้พูดนั้นบรรลุธรรมชั้นสูงนะครับหรือพูดว่าท่านทั้งหลายผู้ผู้ปรารถนาความเพียรสามารถมีธรรมได้ก็เช่นเดียวกันนะครับคราวนี้มาดูต่อครับ สมัยหนึ่งนะครับพระพระพระภิกษุรูปหนึ่งอาพาธภิกษุทั้งหลายถามท่านว่า ท่านมีท่านมีอุตริมนุสธรรมหรือมะหรือหรือหรือท่านตอบว่าท่านทั้งหลายผู้ประกอบความเพียรแล้วสามารถจะมีธรรมได้ ท่านเกิดความกังวลใจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าทรง ทรงทราบพระองค์ตรัสว่าให้ทรงทราบพระองค์ตรัสว่าภิกษุ เธอไม่มีความประสงค์จะโอ้อวดไม่ต้องอาบัติ ปาราชิก ไม่ต้องอาบัติก็คือไม่ต้องอาบัติเลยไม่โอ้อวดก็ไม่ไม่ต้องอาบัติเลยแต่ถ้าโอ้อวดแล้วไปโอ้อวดที่ไม่ใช่ตัวตนไปโอ้อวดให้คนอื่นอันแบบนี้นะครับก็จะเป็นอาบัติแต่อาบัติต่ำตรงนี้ก็ไม่อาบัติเลยเพราะขาดเจตนาในการโอ้อวดนะครับอันนี้เรื่องเจตนาก็เข้ามามีบทบาทสำคัญแล้วนะครับ นะท่านจะเห็นนะครับว่าในประมวลกฎหมายอาญานั้นเรื่องเจตนาเป็นหลักการที่สำคัญในการที่จะทำให้บุคคลนั้นรับผิดทางอาญานะครับ มีเรื่องต่อมาครับในสมัย นั้นนะครับพราหมณ์คนหนึ่งนิมนต์ภิกษุทั้งหลาย มามาแล้วกล่าวว่านิมนต์พระอรหันต์ทั้งหลายมานั่งเถิดเจ้าค่ะ นะครับ ก็ไปไม่ได้ไม่ได้บอกว่า พระที่มานี่เป็นพระอรหันต์แต่พูดคล้ายๆกับทำนองว่าอาสรรเสริญนะสรรเสริญนะครับแล้วก็ไม่ได้กล่าวอวดด้วยนะครับอันนี้ก็เรียกว่า กล่าวไปด้วยความเลื่อมใสนะครับ ธรรมะทั้งหลายแม้กับผมก็มีนะครับธรรมะทั้งหลายแม้กับผมก็มี นะครับนั่นหมายความว่ามีมีเหตุการณ์อย่างอื่นสื่อขึ้นมาให้เห็นว่ามีธรรมะธรรมทั้งหลายโทษธรรมทั้งหลายผมก็มีแต่ก่อนเนี้ยมันจะมีลักษณะของธรรมชั้นสูงเหล่านี้อยู่นะครับตรงนี้ก็จะต้องถือว่าเป็นการเป็นเป็นอาบัติปาราชิกเลยนะครับ หรือคำว่าผมละอาสวะได้แล้วโอ้โหถ้าละอาสวะกิเลสได้แล้วเนี่ยถึงขั้นสูงแล้วนะครับ ตัดกิเลสได้นี่อรหันต์แล้วนะครับแล้วตัวเองยังไม่เป็นยังละไม่ได้แล้วกล่าวออกมาและเป็นตัวเองเป็นภิกษุด้วยอันนี้เป็น อาบัติปาราชิกครับแต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้าผมเองเนี่ยไม่ได้เป็นภิกษุแล้วกล่าวว่าผมเนี่ยมีธรรมชั้นสูงผมเป็นพระอนาคามีไปพูดกับพระภิกษุภิกษุสงฆ์นะครับผมไม่อาบัตินะครับเพราะผมไม่ได้เป็นพระนะครับ จะเป็นการกล่าวเท็จหรือไม่ก็ว่าอีกเรื่องนึงจะเป็นผิดอาญาหรือไม่ก็ไปดูองค์ประกอบใน ในเรื่องอาญานะครับเป็นการกล่าวเท็จก็เป็นผิดศีลข้อสี่ไปนะครับไม่ได้ผิดพระวินัยเพราะพระวินัยนั้นมีพระพระผมไม่ได้เป็นพระนะครับ ท่านี้มาดูต่อครับ ในเรื่องของการอวดอุตรินั้นนะครับ การอวดอุตรินั้นก็จะ ก็จะประกอบกับทำให้ผู้อื่นเขาหลงเชื่อว่ามีธรรมชั้นสูงแล้วยังมาถึงซึ่งศรัทธา แล้วก็ศรัทธาก็จะนำมาซึ่งลาภสักการะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราจะเห็นนะครับว่า มีข่าวบ่อยๆนะครับว่าพระบางรูปนั้นได้กล่าวอ้าง ว่าตนเองนั้นสามารถหยั่งรู้จิตคนอื่นได้การหยั่งรู้จิตคนอื่นได้นั้นถือว่าเป็นธรรมชั้นสูงนะครับเป็นระดับเจโตวิมุตติเพราะฉะนั้น ถ้าพูดอย่างนี้ขึ้นมาแล้วอาจจะแปลได้ว่าเป็นการถ้าแปลได้ว่าเป็นการโอ้อวดนะครับ ก็อาบัติปาราชิกนะครับ ตอนนี้มาดูต่อครับว่าทำไมเหตุใดแล้วพุทธองค์จึงได้บัญญัติเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญถ้าใครโอ้อวดออกมาเนี่ยถึงขั้นที่ต้องขาดจากการเป็นภิกษุนะครับเพราะฉะนั้น พุทธองค์คงทราบนะครับว่าในเรื่องของการปฏิบัติธรรมนั้นเนี่ย ผู้คนคงจะให้ความศรัทธากับ ผู้ปฏิบัติธรรมที่มีธรรมชั้นสูง อย่างเช่นภิกษุนี้นะครับ และเมื่อเชื่อแล้วนะครับ เห็นแต่การแต่งกายรูปกายแล้วก็เชื่อ จึงเป็นช่องทางให้กับบุคคลที่จะมากล่าวอ้าง นะธรรมะของพุทธองค์นะครับ เอาไปใช้ประโยชน์กันมากขึ้น ก็เลยทรงห้ามเอาไว้ นะเพราะฉะนั้นก็บอกได้เลยนะครับว่าภิกษุองค์ใดกล่าวอ้างว่าตัวเองมีธรรมชั้นสูงนะครับ แล้วก็ แล้วก็มีอาการซึ่งยังมาถึงลาภสักการะ ก็เชื่อได้เลยนะครับว่านั่นอาบัติแล้วไม่ใช่ภิกษุแล้วพูดง่ายๆนะครับ หรือแม้จะเป็นถึงไม่ขั้นปาราชิกก็ไม่ไม่น่าคบแล้วนะครับ ตรงนั้นนะฮะ ตอนนี้มาดูต่อครับ ก่อนที่จะมีเรื่องนี้ที่ผมกล่าวตอนแรกว่า มันมีเรื่องที่เกี่ยวกับภิกษุไปหลอกกันว่า กลุ่มตัวเองนั้นเป็นปาราชิกไอ้โทษครับเป็นเป็นลักษณะของบรรลุธรรมชั้นสูงอวดอุตรินะครับ พุทธองค์ได้กล่าวถึงมหาโจรห้าประเภท เรื่องนี้น่าฟังมากครับ มหาโจรเหล่านั้นก็ได้แก่หนึ่งพวกที่มีกำลังแข็งกล้าออกตะเวนเที่ยวปล้นชาวบ้านเขา นะโจรโจรที่เป็นชาวบ้านนะฮะ ส่วนโจรที่เป็นภิกษุก็คืออ้างตนเป็นผู้วิเศษ มี ภิกษุล้อมรอบนะครับ แล้วก็ไปไหนก็สร้าง ให้ผู้อื่นศรัทธา มีคนเดินตามมากมาย มีสาวกเดินตามมากมาย เพื่อให้ประชาชนนั้นศรัทธา อันนี้พุทธองค์ได้กล่าวไว้ในพระไตรปิฎกเลยนะครับ ว่าเทียบได้กับมหาโจรนะครับ ที่ใช้กำลังปล้นฆ่า แต่ภิกษุที่มีลักษณะเช่นนี้ไม่มีอาวุธนะครับ แต่มีกำลังคนสร้างให้ประชาชนแลดูว่าโอ้โหคนเขาศรัทธากันมากมาย คนที่ยังไม่ศรัทธาก็พลอยเข้ามาศรัทธาด้วย นะบางคนบอกโอ้ยไม่จริงแล้วครับ ผมไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะเดี๋ยวจะมีมหาโจร ข้อต่อๆไปนะครับ เอาข้อแรก บางครั้งนะครับ มหาโจรบางกลุ่มนะครับ ก็ใช้วิธีทั้งห้าวิธีเลยนะครับ ต่อมาวิธีที่สองครับ เล่าเรียนพระธรรมวินัยจากพุทธองค์แล้วกลับตู่ว่าเป็นเรื่องที่ตนเองคิดขึ้นมา พอนึกออกไหมครับ อ่านศึกษาในพระไตรปิฎกแล้ว แล้วก็เอาไปเทศสั่งสอน ประหนึ่งว่าตนเองได้ได้คิดขึ้นมาได้ แต่ความจริงไม่ใช่อ่านศึกษา ธรรมะพุทธองค์แล้ว อยู่ในระดับหนึ่งแล้วก็สามารถอธิบายได้ แล้วก็เอาไปอธิบายคล้ายๆกับเป็นแนวคิดของตัวเอง นะครับ เห็นไหมครับว่าขออนุญาตครับ ผมเองมักจะพูดเสมอว่าผมเทียบเคียงกับพระไตรปิฎกนะครับ ผมคงไม่ได้คิดขึ้นมาเองหรอกครับนะครับ แค่คิดตามพระไตรปิฎกนั้น ผมอาจจะคิดผิดเพี้ยนไปแล้ว เท่าไหร่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ต่อไปครับ มหาโจรประเภทที่สาม คือทำลายภิกษุผู้ประพฤติดี เพื่อให้ตนเองนั้น ได้รับการยกย่อง นะครับ นี่มหาโจรประเภทที่สองที่สามนะ มหาโจรประเภทที่สี่คือ ประจบคฤหัสถ์เอาอกเอาใจคฤหัสถ์ คนไหนมีฐานะร่ำรวยนิมนต์ไปท่านก็ไป หรือบางครั้งก็เอาของวัดเอาสิทธิประโยชน์ในวัดไปแลกให้กับคฤหัสถ์เพื่อหวังลาภสักการะที่คฤหัสถ์นั้นจะตอบแทนมาสู่ตัวเองในฐานะส่วนบุคคล นะครับหรือกล่าวอวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีอยู่จริงอ่ะละครับนี่ก็เป็นมหาโจร ประเภทสุดท้าย นะครับ สังเกตดูครับในกระบวนทั้งหมดเนี่ยนะครับที่มีเรื่องมีราวขึ้นมาในวงการสงฆ์เนี่ย สำนักสงฆ์บางที่หรือสงฆ์บางกลุ่มนั้นใช้วิธีการทั้งห้านี้เลยนะครับ เช่นมีพรรคพวกมาก สร้างรูปแบบขึ้นมานะครับแล้วก็ทำทะแล้วก็เล่าเรียนมาจนมีอิทธิฤทธิ์บางประการนะแม้แต่ คนชั่วมานั่งปฏิบัติสมาธิก็มีฤทธิ์นะครับมีฤทธิ์นะครับแต่ไปไม่รอดไปได้นิดหน่อยนะครับมีฤทธิ์ปฏิบัติธรรมได้ระดับสองระดับสูงๆนะครับระดับกลางๆนะครับก็มีฤทธิ์แล้วนะครับอันนี้จะได้พูดในวันหลังพอมีฤทธิ์แล้วก็คล้ายๆกับตัวเองมีฤทธิ์แต่ความจริงฤทธิ์ที่ตัวเองมีนั้นหรือแนวความคิดคำพูดนั้นเป็นเรื่องที่ปรากฏอยู่ในพระไตรพระไตรปิฎกทั้งนั้นเลยแต่กล่าวอ้างว่าตัวเองคิดขึ้นมานะครับ หรือไปทำลายภิกษุที่เขาดีๆเพื่อให้ตัวเองนั้น อยู่อยู่และเด่นขึ้นมาเด่นขึ้นมานะครับหรือประจบคฤหัสถ์ ประจบคฤหัสถ์ก็ไปทำพิธีให้เขาคนร่ำคนรวยมีขบวน รถส่งมีเครื่องบินรับอะไรพวกนี้นะครับ หรือก็อวดอุตริว่าคุยกับเทวดาได้นี่ฮะ มหาโจรห้า กลุ่มเดียวนะครับแต่ใช้วิธีการทั้งห้านี้นะครับในการหลอกลวงประชาชนผู้ทรงเห็นแล้วนะครับว่าเรื่องนี้เป็นอันตรายอันตรายเท่าๆกับเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนนะครับเช่นแชร์น้ำมันแชร์เส้นก๋วยเตี๋ยวนะแชร์ผ้าไหม ที่หลอกลวงกันแชร์รถเช่าอันนี้ก็คือหลอกลวงคนอย่างเป็นจำนวนมากโดยทั่วไปโดยเปิดเผยอันนี้ก็จะเห็นนะครับว่าในพระไตรปิฎกได้กล่าวเอาไว้อย่างค่อนข้างที่จะ รัดกุมมากนะครับคราวนี้มาดูต่อครับว่าในขณะนี้ก็มีพระบางวัดบางรูปเนี่ยนะครับ พูดง่ายๆคือลักษณะของพุทธพาณิชย์มีการอุปโลกนะครับสร้างเหรียญที่ระลึก เป็นเปิดเป็นวัดหมอดูทำนายชะตาโชคชะตา สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมขอเรียนนะครับว่าในพระพุทธบทเขียนในพระไตรปิฎกเขียนไว้ชัดเจนว่า พุทธองค์ไม่ได้ห้ามไว้เรื่องเหล่านี้เพราะว่าถ้าห้ามเรื่องเหล่านี้เอาไว้ไว้นะครับคนจะไม่มานับถือศาสนาพุทธ ครับเพราะคนไม่นับถือศาสนาพุทธคนก็จะเป็นเดรัจฉีหมด เดรัจฉีนั้นคือทำอะไรแล้วไม่มีเวรไม่มีกรรมไม่มีบาปไม่เกี่ยวข้องพระเจ้าพระเจ้าไม่มีทั้งนั้นไม่สนใจทั้งนั้นนี่คือพวกเดรัจฉี แต่อีกพวกหนึ่งนะครับที่มี ธรรมะอยู่ในใจมากเลยนะครับ มากเลยนะครับคือพวกนับถือพราหมณ์หรือศาสนาฮินดูเนี่ยอันนี้มีธรรมะชั้นสูงยังไงก็มีพระผู้เป็นเจ้ามีพระเจ้ายังนึกถึงความดีเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ไม่กล้าที่จะห้ามเรื่องของ ไสยศาสตร์ในพุทธศาสนาแต่ก็ไม่ได้สนับสนุนแต่มาห้ามพระไว้ครับ ภิกษุรูปใดหากินนะให้ได้มาซึ่งวิธีวิชาการหรือวิธีการที่ดูหมอดูดวงดูชะตาพุทธองค์กล่าวว่านั่นคือแหงนหน้ากินนะครับแหงนหน้ากินก็คือดูดวงดาวไปอาศัยดวงดาวไปหาทำนายทายทักโชตาพระพุทธองค์ตำหนินะครับตำหนิด้วยนะครับแต่ไม่ได้ทรงห้ามไว้ ในเรื่องของปาราชิกนะครับ ทรงตำหนิเอาไว้นะครับเอาละครับให้รู้ไว้กันแล้วกันนะครับว่าเป็นอย่างไรหน้าที่ของภิกษุนั้นพระนั้นต้องทำอะไรคือปฏิบัติตนตาม พระธรรมวินัยแล้วก็เผยแพร่พระธรรมออกมานะครับ สิ่งไหนที่มันเหมือนกับฆราวาสหรือยิ่งกว่าฆราวาสนั้นก็ไม่ควรกระทำนะครับที่ประชาชนเขานิ่งๆไม่ได้กล่าวออกมาออกมาต่อต้านเขาก็ไม่อยากไปยุ่งนะครับเขาก็สังเกตมองดูว่า ให้มันเป็นกฎแห่งกรรมนะครับก็ลองดูว่าเป็นอย่างไรนะครับนะฮะกฎแห่งกรรมก็จะเกิดขึ้นจริงๆนะครับผมก็ได้พูดมาถึงเรื่องของ ปาราชิกสี่ มาจำนวนสี่ม้วนแล้วนะครับ ม้วนหน้าก็จะเข้าสู่ม้วนที่ห้าเป็นต้นไปก็จะเข้าสู่เรื่อง ของสังฆาทิเศษคือเป็นอาบัติที่เป็นอาบัติที่สามารถแก้ไขได้แต่ต้องแก้ไขด้วยคณะสงฆ์สงฆ์เป็นผู้แก้ไขให้ก็จะเป็นหนักไปทางเรื่องเพศนะครับที่ภิกษุประพฤติตนไม่สมควรในการเรื่องเพศเป็นพระส่วนใหญ่นะครับก็จะต้อง อาบัติสังฆาทิเศษนะครับก็คงจะใช้ เวลาอธิบายอีกพอสมควรนะครับในม้วนที่ห้าที่หกที่เจ็ดต่อไปนะครับในวันนี้ขออนุญาตจบการบรรยายในปาราชิกสี่ ข้อสุดท้ายไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ